สำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับ ซึ่งเราเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเวอร์ชันสิบ นะครับในรถ BMW นะครับตัว X สาม คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับนี่คือจอนะครับเราก็ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม นะครับในส่วนคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น volume ที่ control พวงมาลัยหรือปุ่ม command ต่างๆนะครับนะฮะเราก็ยังสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น Music นะครับนี่ก็เป็น Navi นะครับแล้วก็มีพวกแอปพลิเคชันต่างๆเห็นไหมครับ ก็มีพวก Play Store นะครับ Google Map นะครับลอง Enter เข้าไปดูครับปุ๊บเห็นไหมครับก็จะมีโหมดของตัว Google Map นะครับมาแสดงผลที่หน้าจอนะครับ เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้หรือจะสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ กด back กลับครับปุ๊บนะครับ ก็ไปที่ตัวดู YouTube ดูนะครับ Enter เข้าไปนะครับเห็นนะฮะ นะครับ ก็จะมีนะครับ นะครับ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปสักคอนเทนต์หนึ่งนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ เราก็สามารถชมความบันเทิงได้หลากหลายนะครับกดข้ามไปเลยครับ นะครับเห็นไหมครับเราขยายให้จอเต็มนะครับ ก็ติ๊กหน้าจอนะครับ แล้วกดรูปขยายเลยฮะเห็นไหมครับเราก็สามารถชมความบันเทิงได้หลากหลาย และดูคุณภาพเสียงนะ ครับเสียงดีทีเดียวเลยนะครับ ครับ ครับในส่วนของตัวกล้องแคมเมรานะครับ ก็มาแสดงผลที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ เห็นนะฮะ นะครับ นะครับ ครับสำหรับ นะครับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ในรถ BMW ตัว X สาม คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ยังใช้จอนะครับที่มากับทาง dealer นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พวกจอหมด พิกเซลหน้าจออาจจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็สามารถนำรถนะครับมาทำการเปลี่ยนจอนะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเวอร์ชันสิบ นะครับในรถ BMW ตัว X สาม อันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ